สำหรับเครื่องยนต์ชุดนี้เป็น เครื่องยนต์ที่ใส่ครับ น้ำมันโซล่า ไอ้นำมาดัดแปลง ใส่กับแก๊สขี้หมู ตัวนี้ใส่มาเป็นเครื่องปั่น พัดลมหลังเล้าโดยตรง เครื่องปั่นพัดลมหลังเล้าโดยตรง อุปกรณ์ต่อพ่วง ต่อพ่วง จากเครื่องยนต์ ต่อไปหาฟาร์ม ในฟาร์ม เราก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ สามารถใส่ได้สองหลัง ต่อพ่วงเข้าไปนี่ นี่ยังบ่เรียบร้อยครับ ยังไม่เจาะ ยังบ่ทันได้เจาะกำแพง